สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม พบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องทางนี้นะครับ พระเครื่องภูธรออนไลน์นะครับผม วันนี้ได้มา สี่ ชิ้น สี่ องค์นะครับ สมเด็จ นี่ฮะ องค์แรกเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับผม สวยดีฮะ พิมพ์สวย เนื้อสวยนะครับ เอฟ ซี นี่ ส่องให้ชมครับ เช่นเคยครับ ราคาแบ่งปันนะครับ ราคาแบ่งปันต่อรองได้นะครับ นี่ครับ เอฟ ซี เนื้อสวยนะครับ มีคราบแป้งนะครับ พระมีคราบแป้งขึ้นนะครับ องค์นี้ก็แบ่งปันจากพี่ๆที่ลพบุรีมานะครับ พอดี พี่เขาก็ช่วงนี้แย่ๆเนาะเป็น เอฟ ซี นี่แหละครับ นะครับ อยู่ใกล้ๆกันก็ทักมานะครับ ก็เอาภาพมาให้ชมนะครับ ก็ได้แบ่งปันกันนะครับ อุดหนุนกันนะครับ พี่เขาก็ตอนนี้ก็กิจการงานก็นะครับ ขัดสนนิดหน่อยนะครับ ก็ช่วยเหลือกันไปเนาะผมก็แบ่งแบ่งปันพี่เข้ามานะครับในราคาที่ซื้อได้เนาะนะครับอ่านะครับ พิมพ์ใหญ่สวยดีครับ องค์นี้พี่เขาก็เคยไปส่งประกวดตามงานงานนอกนะครับ ไม่ใช่งานสมาคมนะครับ งานอะไรไม่แน่ใจนะครับ ก็เห็นว่ามีบัตรมีใบด้วยแต่ผมไม่ได้เอามานะครับ เพราะว่าผมเอาแค่พระนะ เอาแค่ชอบนะครับอ่านะครับ เห็นว่าพิมพ์สวยเนื้อใช้ได้นะครับ เอฟ ซี ก็ช่วยอุดหนุนกันมาเนาะนะครับ สภาวะนี้นะครับ หลายคนก็ยังไม่ฟื้นเนาะนะครับ ตั้งแต่โควิดมานะครับ เศรษฐกิจย่ำแย่นะครับ หลายคนก็ล้มละลายนะครับผมอ่านี่ครับ ก็แบ่งปันกันนะครับ ผมก็ซื้อได้ในในราคาที่ผมสามารถช่วยซื้อกันนะครับ นี่ฮะ พี่เขาก็เมตตามาแบ่งให้นะครับผม ก็นัดเจอกันร้านกาแฟนะครับ อาศัยว่าอยู่ใกล้กันนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับ โทรให้ให้ผมไปดูพระไปไปซื้อพระอะไรอย่างนี้นะบอกมีพระเยอะแต่ก็อยู่ไกลเนาะนะครับผมเองก็ไม่สะดวก นะครับแล้วก็เกรงว่าเดินทางกันไปเจอกันแล้วก็ ไม่ถูกใจเดี๋ยวไม่ได้เช่ากันเดี๋ยวก็จะเป็นภาระ เอฟ ซี นะครับ พี่ๆเดี๋ยวจะนะครับเดี๋ยวจะผิดหวังเนาะบางทีผมไปแล้วไม่ถูกใจไม่ได้ซื้อไม่ได้หากันนะครับก็เกรงใจนะครับเกรงใจ เอฟ ซี นะครับ นะครับอันนี้เห็นว่าพี่เขาอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็ได้ดู ได้รู้จักกันนะครับ ก็พี่เขาก็เอามาให้ดูเยอะนะแต่ผมถูกใจอยู่ประมาณ สององค์นะครับก็ขอแบ่งพี่เข้ามานะครับในราคาแบ่งปัน นะครับ ช่วยๆกันไปนะครับ องค์นี้นะครับ ผมเปิดไว้ แปดพันห้าร้อย ครับ เอฟ ซี นะครับ เช่นเคยครับต่อรองได้ครับถูกใจใครก็ลองดูนะฮะแคปหน้าจอและทักมาครับผม ทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับพระสวยดีครับมีคราบแป้ง พิมพ์โอเคเนื้อสวยนะครับ นะครับเปิด แปดพันห้าร้อย ครับผมต่อรองได้นะครับ ราคาเปิดก็นะครับเป็นราคาสมมุติเนาะนะครับ ราคาจบอยู่ที่ เอฟ ซี นะครับผม อ่า ราคาเปิดก็คือราคาสมมุติราคาตั้งนะครับ ไม่ได้เน็ตนะนะครับ อ่ะองค์นี้ได้ที่สิงห์บุรีนะครับวันนี้นะครับ เป็นตลาดนัดพระบ้านๆนะครับนี่นี่ก็ไป เด็ดจากคอมานะครับ นี่ เจ้าของก็ห้อยอยู่นะครับ บังเอิญเขาเปลี่ยนพระเขาเคยหวงอยู่นะครับตรงนี้นะครับฐานแซมวัดระฆังครับ เอฟ ซี นะครับนี่พิมพ์สวยนะครับ ขนาดไม่ใหญ่นะครับ เอฟ ซี ขนาดดีมากนะครับ นี่ฮะ พระสวยเนื้อสวยนะครับ พิมพ์ทรงก็มาตรฐานสากลครับผม เนื้อก็สากลนะนะครับเนื้อแบบนี้ละเอียด เนื้อละเอียดนะครับ เอฟ ซี นะเนื้อสวย หนึกๆนุ่มๆละเอียดครับพิมพ์ทรงสวย พระสมบูรณ์นะครับไม่หักไม่ซ่อมนะครับ เห็นไหมฮะสวยนะครับ นี่ฮะ เป็นฐานแซมวัดระฆังครับสาฐานแซมแซมเงินแซมทองนะครับ สวยมากๆตรงนี้นะครับบังเอิญพี่เขาได้เส้นด้ายมาใหม่นะครับเขาก็เปลี่ยนพระขึ้นคอผมไปเจอพอดี อ้าวนะครับเคยแบ่งกันเลยแบ่งขอแบ่งพี่เข้ามานะครับ เขาก็หวงหวงอยู่เหมือนกันแต่ว่าบังเอิญได้ได้องค์ใหม่มายังเฮ่อเฮ่ออยู่นะครับ ก็เลย ผมก็เลย ได้แบ่งองค์นี้มาครับ เอฟ ซี นะครับ นะครับก็สายด้วยสายสมเด็จสายเนื้อผงด้วยกันนะก็คุยกันง่าย นี่ครับพิมพ์ทรงสวยมากๆตรงนี้นะครับเนื้อสวยด้วยครับ ราคาก็แบ่งปัน องค์นี้ก็เปิดอยู่ แปดพันห้าร้อย ครับ เอฟ ซี พระสวยนะครับ นี่เนื้อสวย พิมพ์ได้พิมพ์ได้เนื้อสวยนะครับ เอฟ ซี ดูชอบเหมือนผมลองดูนะครับ เอฟ ซี นะครับก็แบ่งปันกันนะครับผม เอาให้ชอบนะครับเอาให้ชอบดูให้ชอบดูให้ใช่นะครับ แล้วก็ทักมานะครับ อ่า ทักมา คุยกันนะครับ F แคปหน้าจอนะครับ ทักมา ต่อรองแล้วก็ นะครับ จบแล้วก็ ขอให้ซื้อจริงนะครับนะครับ ต่อเล่นๆไม่เอาเนาะนะครับดูกันเนาะนะครับด้านหลังครับ ต่อแล้วผมให้แล้วไม่เอาแล้วก็นิ่งเงียบนี่ นะครับ มันก็คุยกันยากเนาะนะครับ เอฟ ซี นะครับ อ่าของมีไว้ขายมาต่อเล่นๆนะครับ ก็จะไม่ดีนะครับ ไม่เอานะครับอย่าทำเนาะนะครับใครที่ทำไว้ก็นะครับเลิกซะนะครับ <laughs> ใครที่ทำอยู่นะครับฝากด้วยนะครับ อ่า นี่ครับ ฐานแซมแซมเงินแซมทองครับสวยนะครับ แปดพันห้าร้อย ครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอทักมาครับ คนซื้อจริงคนซื้อดีก็มีเยอะนะครับ นะครับคนที่ต่อเล่นๆและไม่ซื้อก็มีนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะนะครับ ผมก็ นะครับพอดูออกนะครับพอดูออกนะครับ ใครต่อแล้วซื้อคนไหนต่อจริงคนไหนต่อเล่นนะ อ่านะครับ นี่ คนซื้อจริงนี่ง่ายๆนะจบปุ๊บปั๊บโอน นะครับไม่มีลีลาส่งเลขบัญชีให้แล้วเงียบก็ถือว่า ต่อเล่นแล้วแหละนะครับถามเล่นแล้วนะครับ หลายๆครั้งก็เดี๋ยวก็ให้ไปเล่นไกลๆ <laughs> นะครับ เอฟ ซี นะครับ ให้ไปเล่นหินเล่นดินเล่นทรายไปนู่นนะ <laughs> นะครับ นะครับ นี่โตๆกันแล้วเนาะนะครับผมก็ไม่ได้อะไรนะนะครับ พระก็ยังอยู่กับผมนี่แหละไม่เน่าไม่เสียไม่ได้ว่ากันนะครับแต่บอกกันนะครับ บอกกันนิดหนึ่งนะครับอ่ะองค์นี้นะครับ เป็นทรงเจดีย์วัดระฆังครับเนื้อสวยนะครับพระมีรอยถัก ลวดเลี่ยมเก่าถักลวดห้อยคอนะครับ นี่ครับเนื้อโห เนื้อสวยนะครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับ พิมพ์ล่ำดีครับ นี่ฮะ นี่ ข้างๆครับ เนื้อสวยเลย วันนี้มีน้อยนะครับแต่คัดเนื้อสวย มีน้อยนะครับ มีน้อยแต่เน้นสวย นี่ โอ้เนื้อนี่ ยังกับขนมเลยครับ เอฟ ซี นะครับเนื้อน่ากินมากๆนะครับเห็นไหม โอ้นี่เห็นไหม เนื้อนี่ยังกับขนมกินได้เลยเห็นไหมนี่ ด้านหลังมีเน่าๆหน่อยนะครับ เนี่ยรอยถักลวด ห้อยคอ นี่ฮะ เนื้อสวยจริงครับ เอฟ ซี นี่เห็นไหม โอ้ ส่องเพลินเลยอย่างนี้เนาะ <laughs> เออ แคปหน้าจอทักมาครับ เอฟ ซี ราคาเดียวครับ แปดพันห้าร้อย นะครับ แปดพันห้าร้อย ครับผมทักมาทักมาทักมาครับ เอฟ ซี นะครับ มา องค์สุดท้าย มีแค่สี่องค์เนาะอันนี้เอา ไม่ต้องเยอะเน้นคุณภาพนิดหนึ่งเน้นสวยเน้นเนื้อดีนะครับ อันนี้เป็นเกศโบตูมครับผมนี่ก็แบ่งพี่ที่ลพบุรีมานะครับ เจ้าเดียวกับองค์แรกนะครับองค์นี้เนื้อสวย ขาว นุ่มๆหนึกๆนะครับ ทรงเจดีย์เออเกศโบตูมนะครับขอไป นะครับนี่ พระก็ผ่านการล้างมาเนาะนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อสวยนะครับ อันนี้เป็นเกศโบตูมพิมพ์ฐานสิงยาวนะครับ พิมพ์นี้จะมีฐานสิงสั้นฐานสิงยาวนะครับฐานชั้นสอง อันนี้จะยาว นะครับ นะครับมีบิ่นมุมล่างหน่อยตรงนี้นะบิ่นเก่า นี่ครับ เนื้อสวยเลยครับ เอฟ ซี เห็นไหมฮะนี่ ดูเอานะครับ เอฟ ซี ดูให้ชอบดูให้ชอบดูให้ใช่นะครับ อ่า ให้ชอบซะก่อนนะ นะครับค่อยเช่านะครับ โอ้มันมาก เอฟ ซี ขึ้นกล้องดีนะครับพาเนื้ออย่างนี้เนาะ นะครับขั้นแรกก็คือดูให้รักให้ชอบก่อนนะครับ อ่าแล้วค่อยแบ่งปันไปนะครับ นี่ บินเก่า เนื้อดีนะครับ อ่ะด้านหลังชมด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยมีรอยปูไต่ด้วยนะนี่แม่ เนื้อขาวๆนะครับนุ่มๆหนึกๆ แกร่งๆนะครับสไตล์วัดระฆัง นะครับเกศโบตูม นี่ อ่ะนะครับนี่รอยใช้รอยเหงื่อ นะครับประมาณนี้ครับ เอฟ ซี นะครับเกศโบตูมวัดระฆัง อ่ะเปิด แปดพันห้าร้อย ครับ เอฟ ซี นะครับต่อรองได้นะครับนะครับ แบ่งได้ก็แบ่งนะครับผม แคปหน้าจอนะครับกติกาแคปหน้าจอแล้วส่งรูปมานะครับบอก อี พี ด้วยจะดีมากๆนะครับ ใส่ราคามาเลยก็ได้นะครับเท่านั้นเท่านี้ได้ไหมนะครับ นะครับแบ่งได้ผมก็แบ่งเลยนะครับ เอฟ ซี แปดพันห้าร้อย ครับผม วันนี้ราคาเดียวหมดเลยนะครับสี่องค์องค์ละ แปดพันห้าร้อย ครับ เอฟ ซี นะครับ ราคาเดียวเลย สบายสบาย ลองดูครับ เอฟ ซี นะครับชื่นชอบองค์ไหนยังไงทักมานะครับผม อ่ะ อี พี นี้ครับประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับฝากติดตามนะครับฝากฝากติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ